นี่ฮะ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มตรงขึ้นมาแล้วจากเดิมที่มัน เป็นหยักหยักหยักเห็นไหมครับนี่มันตรงขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ช่องก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะพา เด็กๆนะไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปตกปลากันนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอหลังจากที่ผมไปตกปลามานะครับก็เบ็ดพวกนี้นะครับเป็นเบ็ดตกปลาขนาดเล็กนะครับเป็นปลาทรายหรือว่าปลาเห็ดโคนเขาเรียกกันนะฮะ แต่ทีนี้เบ็ดของผมเนี่ยมันจะมีการ ผูกแบบ3ตาบ้าง2ตาบ้างเป็นชุดแบบนี้ ปัญหาที่เจอหลังจากที่เราไปใช้งานมานะครับก็กลับมาเก็บหรือว่า ขณะใช้งานเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเงี้ย สายก็จะพันไปมั่วไปหมดเลยแล้วก็สายมันจะเป็นแบบนี้ขดๆม้วนๆ ทำให้มัน แกะยากนะบางที แล้วผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย ดูครับมันจะนี่ฮะ ยังสายมันจะเล็กๆหน่อยนะ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นหยักหยักหยักแบบนี้ นี่ฮะ แล้วแกะไม่ออกด้วยนะครับบางที แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาลองแก้ปัญหานี้ดู โดยการใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะฮะ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะ ก็คือนี่เลย ไดร์เป่าผมนะครับ หรืออาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดความร้อนอย่างเช่นว่าตัว เป่าลมร้อนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ น้ำร้อนยังไม่ได้ลองนะน้ำร้อนไม่ได้ลองแต่ว่าผมจะลองอันนี้ดูนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองทำกันดูนะ ผมจะลองเส้นนี้ก่อนเห็นไหมครับว่ามันจะมี นี่ มันเป็นหยักหยักอย่างนี้กว่าจะแกะออกมาได้นะครับใช้เวลามากวิธีการเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ ถ้าเกิดมีใครช่วยดึงก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการแบบนี้ช่วยเกี่ยวไว้ท่านผู้ชมดูนะว่าสายมันจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นหยักหยักหยัก ผมก็จะใช้ไดร์เป่าผมดู ดึงเบาๆนะดึงเบาๆอย่างนี้ แล้วก็เป่าไป เป่าไปว่ามันดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ดึงเบาๆนะครับ ลองดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มตรงขึ้นมาแล้ว จากเดิมที่มัน เป็นหยักหยักหยักเห็นไหมครับ นี่มันตรงขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวลองให้ดูอีกจุด เนี่ยสายมันก็พันกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันเป็นหยักๆแบบนี้นะครับสายมันก็แกะยากมากเลย เนี่ยตอนนี้กำลังวุ่นอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เนี่ยนะฮะ เราก็เกี่ยวไว้กับอะไรก็ได้นะ มันจะใช้ขาเก้าอี้ นี่ท่านผู้ชมดูนะ มองเห็นไหมนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหม มันจะเป็นหยักแบบนี้ แล้วผมจะใช้วิธีการ ดึงเบาๆนะแล้วก็เป่าได้เป่าผม นี่ฮะมันเริ่มคลายตัวมา นี่ครับเห็นไหมมันช่วยได้เยอะแล้วนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไป ทำใหม่นะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปผูกเบ็ดใหม่หรือซื้อ หรือทำให้เปลือง สายเอ็นนะฮะ นี่ด้วย ตรงไหนที่มันเป็นนะเราก็เป่าซะ โอเคนะฮะเห็นไหมครับใช้งานได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับหรือท่านผู้ชมก็ลองไปใช้น้ำร้อนก็ได้นะครับต้มให้มันเดือดนะฮะแล้วก็แช่ ในน้ำร้อนแล้วก็ดึงเบาๆน่าจะได้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลองนะท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับหรือเป็นแบบนี้ ม้วนแบบนี้นะฮะ สายมันขดอยู่อย่างเงี้ย ก็น่าจะทำได้เดี๋ยวลองดูนะ คือเมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ที่มัน ขดอยู่แบบนี้ นี่มันขดแบบนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า มันจะตรงขึ้นมาบ้างไหมเห็นไหมครับเนี่ยมันม้วนก็เรียกว่าเป็นมันบิดนะฮะบิดเป็นเกลียวๆอย่างเงี้ย แต่เราก็จะช่วยด้วย หลักการเดียวกันเลย นี่ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ดูนะครับ เป่าไปเรื่อยๆดึงเบาๆนะ ลองดูนะ นี่ครับเห็นไหม นั่นมันใช้ได้แล้วนะ โอเคนะครับก็หลักการง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำให้หมดนะฮะที่มันมีอาการแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะ คือ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นี่ครับเห็นไหมจากที่มัน กระยุกกระยุยนะฮะ เป็นหยักเป็นอะไรพวกนี้ก็มาแก้ได้ โอเคนะครับลองไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ หลักการง่ายๆเราก็ทำเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่หรือมานั่งผูกเบ็ดกันใหม่นะครับเพราะว่าสายมันยังใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่า มันจะไปยุ่งเหยิงสักนิดหนึ่งนะครับ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ